สวัสดีพี่น้องที่รักทุกท่านนะคะ วันนี้สถานีบ้านพระพรมีคำหนุนใจมาฝากพี่น้องทุกท่านนะคะ เรื่องอย่าเป็นคนที่แช่งสาปคนอื่นเหมือนอย่างบาลาอัม ในพระธรรมกันดารวิถีบทที่ 12 ข้อที่ 6 ได้กล่าวไว้ว่า ขอเชิญมาเถิด ขอสาปแช่งชนชาตินี้ให้แก่ข้าพเจ้า เพราะเขาเข้มแข็งกว่าข้าพเจ้ามาก ชะรอยข้าพเจ้าจะสามารถรบชนะเขาและขับไล่เขาออกไปจากแผ่นดินของข้าพเจ้าได้ เพราะข้าพเจ้าทราบอยู่ว่าถ้าท่านอวยพรแก่ผู้ใด ผู้นั้นจะเป็นไปตามพรนั้น และท่านสาปแช่งผู้ใด ผู้นั้นก็ถูกสาปแช่ง ในฐานะผู้ที่เชื่อในพระเยซูคริสต์ ในเรื่องของคำพูด ปากและลิ้นของเรานั้นสำคัญมาก ซึ่งพระเจ้าได้ทรงเตือนใจของเราอยู่บ่อยครั้งในพระวจนะคำของพระองค์ และในหลายครั้งเองที่เรานั้นก็กระทำผิดในเรื่องของคำพูด บาลาอัมเป็นตัวอย่างที่ทำให้เราเห็นถึงพระวจนะคำของพระเจ้าในพระธรรมสุภาษิตบทที่ 18 ข้อที่ 11 ซึ่งได้กล่าวไว้ว่า ความตายความเป็นอยู่ที่อำนาจของลิ้น และบรรดาผู้ที่รักมันก็จะกินผลของมัน ซึ่งสิ่งนี้เป็นจริง ชีวิตของบาลาอัมเป็นชีวิตที่สะท้อนให้เห็นถึงว่าอะไรคือสิ่งที่เรานั้นควรพูดและไม่ควรพูด ในพระธรรมมัทธิวบทที่ 15 ข้อที่ 18 ได้กล่าวไว้ว่า แต่สิ่งที่ออกมาจากปากก็ออกมาจากใจ และสิ่งนั้นแหละทำให้มนุษย์เป็นมลทิน นอกจากที่ปากและลิ้นของเรามีไว้เพื่อขอบพระคุณและสรรเสริญแด่พระเจ้าแล้ว ปากและลิ้นของเราก็ควรที่จะเป็นพรให้กับผู้อื่น ไม่ใช่แช่งสาปผู้อื่น หรือกล่าววาจาที่ทำร้ายคนอื่น หรือให้ร้ายแก่ผู้อื่น จะสังเกตได้ว่าเวลาที่เราอวยพรคนอื่น กับเวลาที่เรานั้นแช่งด่าคนอื่น อารมณ์และความรู้สึกภายใน และการแสดงออกมาจะแตกต่างกัน คนที่อวยพรคนอื่น ความรู้สึกภายในจะเต็มไปด้วยความรักของพระเจ้า และแสดงออกมาเป็นท่าทีและคำพูดที่เต็มไปด้วยความรัก ความชื่นชมยินดี และสันติสุข นอกจากผู้ที่ได้รับพรจะได้รับในสิ่งเหล่านี้แล้ว ผู้ที่ให้พรก็จะได้รับในสิ่งเหล่านี้ด้วย ส่วนคนที่ด่าต่อว่าหรือแช่งสาปคนอื่น อารมณ์จะเต็มไปด้วยความฉุนเฉียว เกิดความขุ่นมัวในหัวใจ และมีความรู้สึกในทางลบ และเมื่อสำแดงออกมาเป็นท่าที ใบหน้าก็จะบึ้งตึง ขมวดคิ้ว มีแต่คำพูดที่ไม่ไพเราะ ทำให้คนที่ฟังอยู่นั้นสะเทือนใจ รู้สึกแย่ ขาดความชื่นชมยินดี และสันติสุขนั้นก็หายไป และสิ่งที่สำคัญคือ อย่าคิดว่าสิ่งที่เราด่าคนอื่น ต่อว่าคนอื่น หรือแช่งสาปคนอื่น สิ่งเหล่านั้นจะไม่ย้อนกลับมาหาตัวเอง และสิ่งที่แย่ไปกว่านั้นคือ มันจะส่งผลต่อลูกหลานและพงศ์พันธุ์ของคนคนนั้นอีกด้วย ดังนั้นให้พระวจนะคำของพระเจ้าในพระธรรมยากอบบทที่3ข้อที่2ถึงข้อที่3ที่ได้กล่าวไว้ว่า เพราะเราทุกคนทำผิดพลาดไปหลายๆอย่าง ถ้าผู้ใดมิได้ทำผิดทางวาจา ผู้นั้นก็เป็นคนดีรอบคอบแล้ว และสามารถบังคับทั้งตัวไว้ได้ด้วย ถ้าเราเอาบังเหียนใส่ปากม้า เพื่อให้มันเชื่อฟังเรา เราก็บังคับมันให้ไปไหนๆได้ทั้งตัว นั่นเป็นสิ่งที่เตือนใจเราทุกคนว่า จริงอยู่ที่เราทุกคนสามารถทำผิดพลาดได้ โดยเฉพาะในเรื่องของคำพูด แต่มันจะดีกว่าไหมคะ ถ้าเรารู้จักที่จะใส่บังเหียนให้กับปากและลิ้นของเรา เพราะฉะนั้นขอพระเจ้าที่พระองค์จะทรงเป็นผู้ควบคุมในทุกคำพูด ทุกการกระทำ และทุกสิ่งทุกอย่างที่เราทำในแต่ละวันนะคะ